เป็นรองช้ำอยู่ส้นเท้าหรือว่าส้นตีนเป็นรองช้ำอยู่ส้นเท้าหรือว่าส้นตีนนะครับเขาก็สิไปอังไปอันจังซี่เลย สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับเว้าเรื่องตีนตีนจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตีนนะพี่น้องตีน หรือว่าเท้านั่นแหละ คนเป็นกันเยอะ โดยเฉพาะผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงนั่นแหละ <laughs> เป็นกันมักเป็นนะพี่น้อง เพราะว่าเจ็บเจ็บปวดปวดอยู่นำฝ่าตีนหรือว่าส้นตีน หรือว่าส้นน่อง <laughs> ยิ่งตอนยามมื้อเช้าตอนก่อนลุกตอนลุกขึ้นนะพี่น้องลุกตื่นนอนนั่นแหละก็สิรู้สึกว่าเจ็บรู้สึกว่าปวดอยู่นำส้นน่องหรือทั้งฝ่าตีนเลย หรือคนไทยเรียกรองช้ำถามกันมาเยอะนะเรื่องรองช้ำหรือว่ารองตีน หรือว่าปวดนำฝ่าเท้าหรือว่าส้นตีนนั่นแหละนะครับ อันนี้ถามมาเยอะอีสานบ่เจ้าเอาแบบภูมิปัญญามาฝากมาต้อนกันมาผู้ใดเป็นรองช้ำที่มันเจ็บมันระบมไปตรงที่ส้นน่องน่ะมามื้อนี้อีสานบ่เจ้าเอาภูมิปัญญาแบบใช้เวลาบ่โดน 5-6 มื้อก็เห็นผลแล้วไผเป็นรองช้ำไปหาอันนี้มาหัวไชเท้า หรือว่าหัวผักกาดขาวนั่นแหละนะครับ นี่ไปหามาไปหามาพร้อมกะดังไฟหรือว่าก่อไฟนะพี่น้อง แล้วเฮาสิเอาอันนี้หมกหรือว่าเผาหรือว่าจี่ หรือสิไปย่างหรือสิไปจังใดก็ได้นะพี่น้องนะอันนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เอาเพื่อให้มันเผามันนั่นแหละนะครับ นี่เอาใส่เลยนะครับหมกไว้เลย แบบนี้เลยนะครับ เฮาสิจี่แบบนี้จนมันฮ้อนนะพี่น้อง หรือถ้าผู้ใดบ่มีไฟจังซี่บ่สะดวกก็เอาไปย่างกับเตาแก๊สได้นะพี่น้องนะเพื่อให้อันนี้มันฮ้อน หรือว่าให้มันสุกให้มันอุ่น จี่ให้มันสุก หรือว่าเผาให้มันสุก ให้มันอุ่น ให้มันฮ้อนนะพี่น้องนะ อันนี้ทำตามนะครับทำตามอันนี้มีผลดีต่อคนที่เป็นรองช้ำเผาให้มันฮ้อนให้มันสุกจังซี่โอ้ฮ้อน <laughs> นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วเฮามาตัดเป็นท่อนนะพี่น้องเอามองโอ้ฮ้อนนะครับฮ้อนฮ้อน <laughs> เอาเป็นท่อนน้อยๆบางๆก็ได้นะครับฮ้อนนะครับฮ้อน แบบนี้เลย เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ได้แบบ